คนอย่างเราเนี่ยนะ อย่างใครมองเราถ้าเห็นครั้งแรกหรือ impression first impression ครั้งแรกแล้วเห็นแล้วเขาอาจจะแบบถ้าชอบก็คือชอบไปเลย หรือถ้าไม่ชอบก็รู้สึกว่าไม่ชอบมึงว่าไหม
ตอนนั้นก็เด็กเหมือนกันเด็กอยู่ปีหนึ่ง แล้วมีรถสองแถวเหมือนมีรถสองแถวผ่านมาแล้วก็แบบมีนักเรียนพูดแบบไอ้มัมไอ้มัม แล้วทีนี้แบบผมก็หันไปพูดกับรถสองแถวว่าใครเรียกนะพูดอีกทีดิ
ไม่มีปัญญาซื้อรถแล้วเสื้อผ้าแบรนด์เนมของแบรนด์ที่กูใส่คือมึงกูแล้วก็ด่าคำทิ้งท้ายเลยว่าไอ้ลูกแง่ สวัสดีครับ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 ท่านผู้ชมชาว
อืม
GangBad นะฮะอยู่ในกับรายการ GangBad Let's go
เนี่ย
คือจะได้ไปเจอเพื่อน วันนี้นัด VKL ไว้ อยากเห็น VKL X GangBad ใช่ไหม
โอ้ย
เราจัดให้ อยากเห็นลูกคุณเท่งลูกคุณหม่ำเขามาเจอกันอ่ะเดี๋ยวเราจัดให้
อ่า
อยากจะรู้ไหมว่าไอการโดนด่าว่าไอ้มึงก็แค่ลูกตลก มึงไม่มีปัญญาซื้อรถซื้อนู่นซื้อนี่วันๆมึงนั่งเกาะตังค์พ่อแม่ไอ้เหี้ยนั่นก็นั่งทำเพลงอย่างเดียวไม่ทำอะไร ทุกคนจะได้รู้กันว่าจริงๆแล้วอ่ะการเป็นลูกดาราหรือว่าลูกตลกลูกคนดังหรืออะไรเนี่ย มันไม่ได้สบายนะ
อืม
เราโดนด่ามาตั้งแต่เด็ก เราโดนดูถูกมาตั้งแต่เด็ก เราโดนเหยียดหยาม เราโดนดูด้อยค่า เราโดนด่าเขาว่าเราจะต้องเกาะพ่อแม่อะไรทุกวันนี้ผมอยากให้คนได้เห็นมุมของ VKL ได้เห็นมุมของผมว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นเพื่อนกันเพื่อนรักกันมาเลยแต่ละทำไมหลายๆคนหลายคอมเมนต์บอกว่าเราไม่ค่อยมาเจอกันเลย เราไม่ค่อยมีรูปคู่ไม่ค่อยอะไรเพราะว่าวันนี้เพราะอะไรเราจะได้ไปสอบถามกันโดยตรงเลยนะ วันนี้นัดกับ VKL ไว้ที่
อ่า
Central Embassy Harrods พาไปกิน
อะไรแครอทใช่ไหม
English tea หน่อยเป็นแบบว่า tea อังกฤษชาอังกฤษนะเพราะ VKL เขาชอบกินฟาสต์ฟู้ดแต่วันนี้ผมอยากไปแบบเปลี่ยน
อืม
feel ให้เขาหน่อย มานั่งกินฟังเพลงเบาๆ กิน beef Wellington นี่
มีกาแฟโบราณปะ
มีแต่โกปีอ่ะวะ เดี๋ยวรอลุงแป๊บหนึ่ง <laughs> มาแล้วจะปีปีมาแล้วโกปี โอเคครับทุกคนปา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  โทษนะครับ สั่งไงอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอ VKL มานะฮะ วันนี้เราอยู่ที่ Central Embassy ร้าน Harrods คือที่ผมมาที่นี่เพราะว่าผมว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า VKL เขาชอบกินฟาสต์ฟู้ดเว้ยแบบว่า
อืม
แนวแบบเมกันเลยนะแต่วันนี้ผมอยากให้เขามานั่งจิบชา จิบชาชิลๆที่
ชา
Harrods นะฮะ Harrods Embassy นะ จิบชาชิลๆชาอูหลงใช่
ชาอุหลงกันเหรอ
ชาพยอม วันนี้ใครชอบคลิปแบบนี้อยากให้ถ่ายกับ VKL อยากให้แกล้ง VKL หรือว่าทำอะไรก็บอกผมมาได้เลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นเพื่อนกัน
อืม
อย่างนี้ดีกว่า เราเป็นเพื่อนสนิทกันเลย แต่ว่าจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยว่าจริงๆเราเนี่ยเคยทะเลาะกันบ้างไหมหรือว่าเราโดนด่าแล้วเรามีจุดยืนในสังคมในทุกวันที่ว่าเราเป็นลูกของซูเปอร์สตาร์นี่มันเป็นยังไง จริงๆแล้วความกดดันนี่มันอยู่ภายในใต้ชื่อของคำว่าลูกเท่งกับลูกหม่ำนะจริงๆทีนี้เราจะได้มานั่งคุยกันว่าแบบจริงๆแล้วชีวิตเราตั้งแต่เรากลับมาไทยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ต่างคนต่างทำอะไร มีธุรกิจอะไรหรือว่าทำอะไรกันอยู่บ้างก็วันนี้นะฮะอยากให้ทุกคนได้มองอีกมุมหนึ่งของ VKL เขา
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวรอ VKL มาเดี๋ยวผมโทรหา VKL ก่อน
เออโทรหา
แหม VKL เนี่ยเขาคิวทองนี่ VKL มาแล้วครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้กำลังโทรหา VKL เลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี ว่าที่เจ้าสาวด้วยฮะ นั่ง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 
ได้ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ VKL
เดี๋ยวเอารถไปจอดทิ้งสาว
โอ้ยมีบริการมาด้วยเหรอ
ไม่ใช่กูซ้อมบทเลย
อ๋อซ้ำ <laughs> นี่ครับทิปเจครับสวัสดีทิปเจด้วย
สวัสดีครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันมายอดเยี่ยมเลย
โอ้เป็นไงบ้างเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเพื่อน
สบายดีครับสบายดีวันนี้ผมจริงๆแล้วผมไม่ได้บอกคนดูไว้บ้างแล้วว่าคุณจะชอบกินแบบสเต็กฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเลยพามากินแบบ
ครับ
new style หน่อยเป็น English tea
อ่า อ่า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 
เป็นแบบ tea สไตล์อังกฤษนะคุณลองเลือกดูเมนูผมเลือกไปให้บ้างแล้วเคยกิน beef Wellington ไหม
ไม่เคย
เออสั่งมาให้กินแล้วเป็นไอ้นี่ของกอร์ดอนแรมซี่อ่ะ
อ๋อกอร์ดอนแรมเซ่
รู้จักกอร์ดอนแรมซี่ไหม
เคยสิครับผมทำอะไรนะห้องอะไรนะเรียนอะไรนะ
ไอ้นี่เออ food tech food tech
กับข้าวไอ้ cooking อ่ะ เออเออเออที่ลองเบย์
food tech แต่ก่อนตอนที่อยู่นิวซีแลนด์ด้วยกันเขาจะมีให้เลือกแบบว่าเป็นแบบวิชาที่เราเลือกมี wood tech มี food tech ไปทำไม้ทำอะไรอย่างเงี้ยเออเคยเรียนด้วยกัน
อืม
เดี๋ยวนะให้อันนี้แนะนำก่อนนะนี่แฟนคุณ VKL นะ
ครับผมว่าที่ภรรยาในอนาคตนะครับ
ว่าที่ภรรยาแล้วตั้งแต่คุณออกช่องคุณเอ็มพี่เอ็มบุตราคำไปนี้ก็ได้เขามีข่าวอะไรเต็มเลยไหม
ใช่ครับก็รองานเข้ามาครับแห้งมากเลยครับช่วงนี้ครับผม
อืม <laughs> ติดต่อได้นะ VKL
ติดต่อได้นะครับ
ช่วงนี้นะ VKL เขาเรื่อยๆนะเขาปล่อยเพลงรัวๆเลยนะ
ครับผม ครับผม
ต้องบอกก่อนคุณอะไรนี้ผมถามหน่อยคุณได้ลองชิมแบบอะไรแบบนี้บ้างไหมได้กินได้ลองชากินอะไรบ้างไหมหรือคุณชาอย่างอื่น
ผม <laughs> ใช่ครับชาอย่างอื่นเพราะว่าตอนเด็กๆผมเกิดอุบัติเหตุเยอะเลยต้องโดนฉีดยาชาอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม อืมไหลไหลเลยเนาะ
ครับผมดีนะเตรียมตัวทัน
<laughs> วันนี้ก็คือแบบว่าจริงๆแล้วคนเขาถามเราว่าแบบว่าเอ้ยทำไมเราไม่ค่อยถ่ายรูปด้วยกันเราไม่ค่อยเจอกันเลยเราทะเลาะกันหรือเปล่าหรืออะไรแล้วทำไมกูลงคลิปแล้วกูลบคลิปเก่าเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์อันนี้ก็ต้องบอกกันเลยว่าครั้งที่แล้ว
ถ้าให้พูด
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกมันมีลิขสิทธิ์ครั้งที่แล้ว
ใช่พอผมมานั่งคิดดูพอดูคลิปแล้วผมก็ดูรุนแรงเกินไปด้วยผมว่ามาทำใหม่ด้วยดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เออ ใช่ใช่จริงๆตอนนั้นต้องบอกเลยนะว่าเราก็เพิ่งมาทำ YouTube ด้วยแล้วต่างคนแม่งต่างก็มีไฟของตัวเองมันเป็นวัยรุ่นนะ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม เราไม่รู้ว่าคำพูดแต่ละอันไม่รู้ว่าจะกระทบ
ใช่ใช่ ไม่ใช่แล้วมันดู hard เกินไปนะ
ใช่
หลายๆคนต้องมองเลยนะว่าที่เขาไปให้เขาเรียกว่าอะไรให้คำพูดเกี่ยวกับinterview เกี่ยวกับป๋าเต็ด
ครับผมครับ
วันนั้นเป็นไงคุณมามองย้อนตัวเองแล้วมันเป็นยังไงบ้างตอนนั้นแต่คุณก็พูดในเชิงของคุณนะใช่ไหม
แต่ถ้ามามองตอนนี้ก็เราจะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้ไงเพราะว่าบางคนเขาไม่รู้เหมือนเรา
อืม อืมใช่
เราไปพูดเหมือนเป็นเพื่อนกันกับคนอื่นอย่างนี้ออกข่าว
แบบว่าเรื่องดูแรกเรื่องอะไรที่คุณว่าไปนะแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเรา
ใช่อย่าไปพูดใช่ ไม่ต้องเข้ารายละเอียดก็ได้
อืม
มันผ่านไปแล้ว
เออผ่านไปแล้วเออ
เออเออว่าไปอ่ะมีคำถามอะไรวันนี้ผมให้จากFC ในช่องผมเขามานั่งถามเราว่าจริงๆแล้วทำไมเราไม่ค่อยเจอกันแต่สมัยก่อนผมเคยมีรูปคู่กันสมัยตอนนี้ไปนิวไปเรียนอะไรด้วยกันทำไมเราไม่ค่อยเจอกันมีอะไรบ้าง
ได้ได้ หมายถึงทะเลาะแบบพี่น้องใช่ไหม
มี
ถ้าแบบทะเลาะพี่น้องอะมีอยู่แล้ว
ตอน เด็กๆก็เคย
ใช่ทะเลาะกันครับมีทะเลาะกัน
ตอนที่อยู่นิวก็เคยเนาะ
โอ้นิวทะเลาะบ่อยมากนิวทะเลาะบ่อยมาก
ใช่เพราะคนต้องบอกกันเลยว่าคนเราพอเราเป็นญาติกันแล้วเรามาเป็นญาติกันเหมือนเกิดมาเราก็เจอกันละอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็นเด็กผู้ชายสองคนอะอยู่ด้วยกันอะตอนนั้นอะ แล้วมึงอยู่ชั้นบนกูอยู่ชั้นสองอะจำได้ไหมเป็น bunk bed อะ
อืมใช่แล้วก็แบบกวนกันอยู่นั่นน่ะ
แล้วก็บางคนนอนร้อนบางคนหนาวบางคนอยากฟังเพลงไอ้นี่เปิดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยบางคนจะอาบน้ำก่อนไอ้นี่ไอ้มิกเอาคอมเข้าไปในห้องน้ำด้วยตอนนั้นไม่รู้เข้าไปทำอะไร
เออ อืมไม่ต้องพูดเรื่องคอมตอนข้ามไปคนเด็กอยู่เดี๋ยวเขาไม่เชื่อกูเฮงกูกำลังมาดีหมดเลยเนี่ยมึงมาเสียมึง
แต่ต้องบอกกันเลยว่าตั้งแต่คุณมาออกช่องพี่เอ็มเนี่ยพี่เอ็มเขาดีมากเลยนะมาทำช่องแล้วทำให้คนเห็นแบบอีกมุมมองของ VKL นะพูดถึงแบบในลุคที่แบบว่าคุณก็หนุ่งก็หนิงกับแฟนหรือว่าแบบว่ามีอะไรกับแฟนมันน่ารักมากเลยนะแบบคนไม่ได้เห็นคุณมุมเนี้ยคุณว่าไงบ้างคุณรู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็เรียกว่าไงนะมันก็คงเป็นมุมเหมือนคนทั่วไปที่เป็นช่วงเวลาพักงานแล้วแบบคุยกันปกติอ่ะผมว่า มากกว่าผมมองเป็นอย่างนั้นไม่ได้มองว่ามันแบบ จะอะไรมากมาย
แล้วคิดว่ามึงแตกต่างจากเขาเรียกว่าอะไรจากมึงสมัยก่อนไหมตอนที่แบบว่าตอนนี้กับตอนนู้นอ่ะในระยะเวลาที่แบบปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ผมว่าผมนิ่งขึ้นผมว่าผมนิ่งขึ้นแต่ว่าการกระทำอะไรมันอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ว่ามันไม่ได้แบบรุนแรงหรือปีนเกลียวเกินไป
แต่สุดท้ายแล้วมึงก็ยังเป็นตัวมึงเองที่แบบว่า
ใช่ใช่เป็นตัว
อย่างกูว่านะคนอย่างเราเนี่ยนะอย่างใครมองเราถ้าเห็นครั้งแรกหรือ impression first impression ครั้งแรกแล้วเห็นแล้วเขาอาจจะแบบถ้าชอบก็คือชอบไปเลยหรือถ้าไม่ชอบก็รู้สึกว่าไม่ชอบมึงว่าไหม
อืม
แบบอย่างถ้าคนเจอมึงแล้วคือหรือคนเจอกูอย่างเงี้ย
แม่งหวานดีมากเลยหวานคอมากหวาน
หวานไหมหวานกูไปทำอะไรมามึงหวานบอก
เอ้าก็แค่บอกหวานเฉยๆผมเอ้าผมไม่เคยกินผมก็ชมไง
อร่อยอร่อยอร่อย
ตอนนั้นก็เด็กเหมือนกันเด็กอยู่ปีหนึ่ง แล้วมีรถสองแถวเหมือนมีรถสองแถวผ่านมาแล้วก็แบบมีนักเรียนพูดแบบไอ้มัมไอ้มัม
อืม
แล้วทีนี้แบบผมก็หันไปอยู่กับพี่แกไงแล้วก็หันไปพูดกับรถสองแถวว่าใครเรียกนะพูดอีกทีดิ แล้วก็เงียบกันหมด
อืม แต่เราเป็นคนหันไปเลยหันไปพูดเลย
ใช่แบบพูดมาอีกทีดิอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
แล้วเขาก็เงียบกันก็บอกก็ว่างั้นแหละแล้วก็ไม่มีอะไรแต่พอลองมานั่งย้อนแล้วแบบ ถ้าแม่งลงมาแล้วแบบมาแทงเรา
เออใช่
แล้วมาอะไรอ่ะแบบไปอย่างนั้นนะเพราะ
แล้วทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าบ้านเมืองเราแม่งวัดไม่ได้ด้วยใช่ไหมอะไรแบบเนี้ย
ใช่อะไรก็ไม่รู้
อืม อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าของผมล่าสุดผมไม่นี่เว้ยมีคนมาด่าผม
อืมอืมอืมได้
บอกแต่งตัวแบรนด์เนมซื้อรถหรูมึงไม่มีปัญญาหรอกถ้าพ่อมึงไม่ซื้อให้
โอ้
นี่เขาพูดกับผมอย่างนี้เลยมึงเชื่อป่ะแล้วคนอย่างกูคือแบบว่าคนด่ากูเยอะนะเรื่องแบบทำงานเรื่องภาพเรื่องคลิปเรื่องอะไรอาจจะด่าเรื่องนี้กูไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ด่ากูว่ากูไม่มีปัญญาซื้อรถกูที่กูออกมา
ใครก็รู้สึก
เออไม่มีปัญญาซื้อรถแล้วเสื้อผ้าแบรนด์เนมของแบรนด์ที่กูใส่คือมึงกูแล้วก็ด่าคำทิ้งท้ายเลยว่าไอ้ลูกแง่
ใครก็รู้สึก
อย่างนี้เลย
เออเข้าใจ
กูโทรไปเลย ผมไปหาเฟซมา คือแบบเราก็นั่งดูจาก IP จากนู่นนี่นั่นจากช่องจากอะไรไปหาในเฟซมาแล้วก็โทรไป บอกว่าสวัสดีครับนี่ผมนี่นะแบบว่าผมอยากรู้ว่าแบบคุณรู้จักผมเหรอคุณถึงคือเอาจริงๆคือถ้าเราเป็นคนของสังคมจริงๆมันไม่ควรทำหรอกนะเพราะคนแม่งด่าเราเยอะแต่วันนั้นแม่งอ่านแล้วแบบอีกแค่
เข้าใจคือเราก็บางครั้งเราก็มีมุมเป็นคนธรรมดาทำไมเราจะรู้สึกแบบนั้นไม่ได้
ใช่แต่ผมเข้าใจเลยนะว่าการที่เราทำ YouTube หรือว่าทำ present ตัวเองในด้านอีกมุมนึงที่แบบคนไม่เคยเห็นหรือว่าอะไรแล้วมันจะต้องมีคนชอบกับคนไม่ชอบใช่ไหม
อืม
แล้ววันนั้นกูก็โทรไปถามเลยแต่ว่าเขาอยู่แบบอยู่ที่ไหนแล้วคุณรู้จักผมเหรอครับแบบว่าคุณมาบอกว่าผมไม่มีปัญญาซื้อรถเองเสื้อผ้าผมอะไรผมหาว่าผมแบบว่าให้พ่อแม่ซื้อให้อะไรเงี้ย แล้วแม่งก็แบบว่า เงียบเว้ยแล้วแม่งก็บอกว่าแบบเหมือนแม่งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไม่รู้ตัวเองอะแล้วก็แบบว่าเอ้ยมึงมาเลยแบบพูดปัดกูอะมึงจะมาหากูก็ได้นะอยู่ที่ภูเก็ตแต่คือแบบว่ากำลังจะพูดถึงว่าแบบเวลาคนด่าเราด่าว่าเราเป็นเกาะพ่อกินหรืออะไรเนี่ยคุณไม่รู้นะตั้งแต่คุณเรียนจบมาพ่อคุณก็ไม่เคยให้ตังค์คุณเนี่ย
ใช่
นอกจากคุณทำงานเล่นหนังอะไรอย่างงี้ทำเพลงทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยแต่ว่ามึงไม่เคยออกมานั่งพูดให้ใครฟังใช่ไหม
ใช่
อย่างกูเหมือนกันตลาดกูขอเงินพ่อกูมาทำจนกูให้เงินเขาคืนธุรกิจหลายๆอย่างที่เราทำรถสปอร์ต2 ล้าน3 ล้านเนี่ยทำไมกูจะซื้อเองไม่ได้วะทำไมกูต้องขอตังค์พ่อแม่ตลอดใช่ไหมถูกไหม
ถูกต้องเลย
พื้นฐานพ่อแม่เราอ่ะดีนะพ่อแม่เราก็เขาก็เป็นคนมีตังค์
ต้องให้ อืม อืม
แต่เขาไม่ได้มีตังค์แบบเลี้ยงเรา spoil ถูกไหมเหมือนพ่อแม่
ถูกต้องใช่
ตอนเด็กๆจำได้ไหมว่าสมัยก่อนที่ใครวันเกิดใครเราจะนัดกันแล้วว่าเราจะใส่สไปเดอร์แมนหรือแบทแมนกัน
เออ แบทแมนใส่ต้องมาแบบเป็นธีมกันตลอดเลยเป็นซูเปอร์ฮีโร่กัน
เออ เออนัดกันเลยพอแบบว่าสมมติไปงานบ้านมันก็ต้องโทรเลยนะโทรหาแม่ก่อนว่านัดใส่แบทแมนกัน
โต แล้วก็อะไรนะพอมีงานก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งพ่อฝั่งแม่เราก็อะไรนะเขาจะให้ของขวัญพวกเรามันจะมีปืนเราก็มารวมกันแล้วก็มาเล่นแบ่งเป็นแก๊งกัน
เออ เออ แบ่งเป็นแก๊งแล้วสมัยก่อนคือเขาจะมีของเล่นแบบในห้องเก็บของเขาอะเยอะมากแล้วผมก็จะอยากจะไปนั่งเล่นอยู่ในนั้นอะบ้านเราไม่มีอะตอนนั้นอะแล้วบ้านเขาแบบโอ้โหของเล่นดาบแล้วเขาจะให้ดาบผมมากลับบ้านให้ปืนผมกลับบ้านประจำ
เออ
ต้องบอกก่อนเลยว่าเราเรียนจบมาเนี่ยคือเรากลับมาแล้วเราก็มาเรียนมปลายที่ไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
3 4 5เอ้ย5 4 5 6
อืม
แล้วมึงก็ไปเข้ามอกรุงเทพ
ใช่ถูกต้อง
ใช้เวลาเรียนตามเกณฑ์ปะ4 ปีปะ
น่าจะช้า น่าจะช้าไม่ถึงปีน่าจะเดือน
อืม
สำหรับกูนะ
ก็ถือว่า ไม่ได้เลทไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าจะเสียเวลาตรง
วัน
ติวเทียบอะไรนะวุฒิม.6 กับ IGED
อ๋อเออ GED
ก่อนที่จะเข้ามหาลัยเพราะมันต้อง
มันต้องผ่านก่อนถึงจะไอ้นี่ได้
ใช่มันต้องสอบผ่าน4 หรือ 5 วิชาไงเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาติวแบบที่ไม่ได้อยู่โรงเรียนเป็นแบบที่ติวติวเตอร์เลยอะประมาณแบบ
เออ เออ
เกือบปีอะ คือปีหนึ่งต้องสอบให้ผ่านให้ได้
อืมอืมใช่ใช่ใช่กูอะเพิ่งเรียนจบมึงเห็นไหมในรูปกูเพิ่งรับปริญญากูเพิ่งเรียนจบ
เห็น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  เออถามหน่อยความรู้สึกเป็นยังไงวะ
โอ้โหกูกำลังจะถามกลับว่ามึงว่าความรู้สึกพ่อแม่เราที่เขาเห็นเราจบมันเป็นไง
ผมว่าพ่อแม่เขาดีใจดีกว่า
เขาดีใจมากเลยนะ
เขาดีใจ
กูมาวีเบลตัน
บีเบนิตันมาแล้วนะครับ
อันนี้คือ signature dish นะ
Black boy joy, she wanna see the Forbes like I wanna see her form. Tell me what you for, yeah. Ayy,
เออตะกี้มึงถามว่าพ่อแม่น่าจะภูมิใจไหมมึงว่าเขาภูมิใจไหมล่ะกูเห็นครั้งแรกแล้วกูเห็นน้ำตาไหลเลยตอนที่เขาถือของถืออะไรมาให้เรา วันที่คุณจบเนี่ยกี่ปีมาแล้วนะ
3-4 ปีแต่ต้องพูดตรงๆก่อนเลยจากใจเลยว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้กูยังไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนมึงไงเพราะว่า
อืม เนี่ยเอานี้ชิ้นนี้เลย
ไม่ได้เจอพ่อแม่มาประมาณเกือบ3 ปี4 ปีเพราะไป
เพราะมึงไม่กลับบ้านเลยเนี่ย
ใช่ไม่กลับบ้านใช่ถูกต้อง
อืมใช่ใช่ใช่ความรู้สึกแม่งเลยแบบยิ่งไปอีกแบบไง
ใช่คือความรู้สึกแบบจากที่เคยอยู่คนเดียวแบบทำอะไรอย่างนั้นแล้วแบบเดี๋ยวต้องกลับไปบ้านแล้วต้องแบบมาอยู่อะไรอย่างนี้ก็แบบพยายามปรับตัวกำลังเบอร์เบอร์
อืม แม่งเขาเรียกว่ามันเหมือนแบบว่าทีนี้แม่งจบมันละเคว้งแล้วว่าเราจะทำยังไงวะเราจะไปไงกันต่อวะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง ใช่
คือเหมือนแบบว่าเขาแม่งที่เราเขาส่งเราเรียนมาเป็น10 ล้าน20 ล้านที่เขาส่งเราไปตั้งแต่เรียนเมืองนอก
อืม
กูว่าแม่งเขาก็แค่รอวันเนี้ยจริงนะ วันที่แบบว่า
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวแบบตอนพอเราโตไปเราเริ่มมีเขาเรียกว่าอะไร
ครอบครัว
ดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยกูว่าอันนี้คือสิ่งต่อไปที่เขาน่าจะรอ
ใช่ใช่เขาต้องรอดูไงบอกว่าชีวิตเราจะดำเนินเป็นยังไง
ใช่ไหม อืม
อยากเห็นพวกเราถึงฝั่ง
นี่หลายๆคนเขาคงไม่รู้เลยนะว่าเนี่ยอย่างมึงไม่มีตังค์ทำ MV มึงก็ต้องถ้ามึงมีมึงก็ต้องไปกู้ต้องอะไรมา
อืม
ทำไมไม่ขอพ่อทำไมไม่อะไรเนี่ยอันนี้คือจุดยืนของลูกดาราหรือว่าจุดยืนของ ลูกเซเลบหลายๆคนเลยนะว่าทำไมพ่อรวยแล้วทำไมเขาต้อง ไม่ spoil ลูกอ่ะอันนี้คือเรื่องจริงเลยต้องบอกอย่างนั้นเลยจริงไอ้เหี้ยไม่งั้นก็จะโดนด่าอยู่เงี้ยว่าทำไมเป็นลูกเท่งลูกหม่ำแล้วมึงแบบ
อืม
มึงต้องเกาะพ่อกินหรือว่ามึงจะต้องแบบนอนรอเงินจากพ่อที่บ้านใช่ไหมเนี่ย
ความรับผิดชอบก็
แต่ของพวกนี้คือเราไม่เคยเอาออกมานั่งเล่าให้ใครฟังใช่ไหม
มันก็ไม่ใช่เวลาอีกเนาะพวกเราก็ต้องมาทำอีกนอกจากว่าแบบ
อืม ทำไม่เน้นทำไม่เห็นดีกว่า
อืมใช่
แต่ผมว่าคุณก็ได้พิสูจน์ทั้งแบบแฟนคลับคุณแล้วก็แบบคนที่เคยแบบว่า discredit คุณต่อต้านคุณมากมากขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงได้ไปนั่งดูคอมเมนต์ของ VKL ว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้แม่งไม่ใช่แค่คนด่า
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ผมว่ามันเกินละไอ้คนชมมันเกินคนด่าละอันนี้คือเรื่องจริงจากใจเลยที่
ขอบคุณครับ
แบบเพื่อนเห็นนะอันนี้คือเรื่องจริงเลย
แต่พูดตรงๆนะพอมาถึงจุดนี้แล้วแบบว่ากลายเป็นแบบว่าทำเพลง เหมือนเป็นเขียนไดอารี่แล้ว
ปงขึ้นเยอะด้วย
ไม่คิดมากหมายถึงว่า
อืม
เฮ้ยไม่ชอบไม่เป็นไรก็เดี๋ยวทำใหม่แค่นั้นเลย
ไม่เป็นไรทำใหม่ กูก็คิดแล้วนะว่าเดี๋ยวนี้จะทำแบบว่าถ้ามึงไม่ชอบกูสักวันหนึ่งกูจะทำให้มึงชอบกูให้ได้เนี่ยนะอันนี้คือแบบว่าผมอยากให้คนได้เห็นของมุมมองของ VKL บ้างนะจริงๆ
แม่งอร่อยมากเลย
ใคร อร่อยอร่อย <laughs> กูคุยไม่คุยกับกูเลย
อืมพูดแบบ
บอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่มันเป็นลูกดาราหรือลูกคนดังลูกเซเลบทั่วไปผมบอกว่ามันมีข้อดีทั้งข้อเสียใช้ชีวิตง่ายใช้ชีวิตยากต่างคนต่างก็ แล้วแต่กันไป
ถ้าให้พูดตรงๆข้อดีของเฮงที่เห็นมาตั้งแต่ เล็กจนโตเลยคือ เฮเป็นคนรักเพื่อนเฮเป็นคน take care ครอบครัว
อืม
ทุกอย่าง เข้าใจบางครั้ง ไม่รู้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าถ้าครอบครัวหรือทางเพื่อนไม่โอเคคือพร้อมลุย
เออ
นะครับแล้วก็ส่วนข้อเสียเฮง ไม่มีแค่
มีมันก็มีแบบปากหมาบ้างอะไรบ้างตามภาษาใช่เออ
อยาก มันตอนเด็กไง มันตอนเด็กคือพูดตรงๆว่าโตขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดในข้อดีนะตอนนี้คือ การรับผิดชอบ การทำอะไรของเขาแบบเขาแบบเหมือนมีแผนแบบเห็นแบบในฐานะแบบเป็นพี่แล้วแบบ
อืม
มาเห็นวันนี้ที่เฮงเนี่ยแบบภูมิใจ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเพื่อนรักเรากูคิดถึงมึงเสมอจริงๆนะแล้วเราเป็นเพื่อนแบบเพื่อนรักกันจริง
ภูมิใจด้วย เออเออ ตามนั้น ถ้าจะมีคือ อยากมีเวลาเจอกันอย่างนี้
ๆอืมเพราะเราไม่ค่อยใช่ใช่ใช่
คำว่า ข้อเสียยังตอบไม่ได้เพราะว่าเรียกว่าไงเราห่างกันไม่ได้มีเวลามาเจอกันเหมือนช่วงวัยเด็กๆเพราะฉะนั้นยังให้คำตอบไม่ได้ตรงนั้น
อืม ใช่ อืม
นั่นแหละประมาณนั้นโอเคต่อเลยเพื่อน
นั่นแหละอ่ะผมก็อยากจะบอกจริงๆคนเขาบอกกันว่าอยากให้ ลูกคุณหม่ำลูกคุณโหน่งลูกคุณเท่งมาเจอกันจริงๆมันยากเพราะอย่างเราก็ไม่ได้ไปสนิทฝั่งพี่เขาพี่เดียพี่อะไรเขาเยอะเพราะเขาก็โตแล้วด้วย
ใช่ ทำงานพี่แกก็ทำงานใช่
แต่อีก
มีอะไรนะพี่บุหรี่มีลูกจะมีลูก
พี่บุรี กำลังจะแต่งงานกันจะมีลูกแล้ว
ใช่ครับผม
ก็นั่นแหละก็คือแล้วให้ผมจะพูดข้อดีข้อเสียจริงๆแล้วผมข้อเสียของ VKL เนี่ยเขาเป็นคนอย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะว่าลุคเขาอาจจะดูแบบนี้แต่ว่าเขาเป็นคนไม่แสดงว่าเขาเป็นคนอ่อนไหวยังไงหรือว่าอะไรเงี้ยนี่ในสำหรับผมนะเหมือนกับแบบว่าเวลาที่มึงเสียใจหรือว่าอ่อนไหวอะไรเงี้ยมึงไม่ค่อยโชว์นะแต่เวลามึงห้าวหาญมึงแบบมึงเอามึงด่าคนหรือว่ามึงตอบใครมันดู
อืม
hard อะสำหรับกูกูก็อยากจะให้มึงสอบตรงนี้แต่เดี๋ยวนี้มึงดีขึ้นเยอะมึงเบาขึ้นเยอะส่วนข้อเสียคือเรื่องนี้ข้อดีคือผมชอบเขาตรงที่เขามี passion สูงมากก่อนที่เขากลับมาจากเมืองนอกด้วยกันเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะต้องห่างกันละ
อืม
เพราะว่าต่างคนต่างต้องไปทำอะไรที่เราต้องเรียนหรือว่าต้องอะไรอย่างนี้
มันคนละสายกันแล้ว
แล้วก็มีช่วงหนึ่งเขาได้ปล่อยเพลงกับพี่ก๊อฟฟักกิ้งมาแมนลบอใช่ไหม
อืมอืมอืม
ผมโทรไปเลยบอกว่าเฮียนี่มึงมาถึงแล้วจุดที่มึงเคยคุยกับกูอะแต่ก่อนนั่งกดทำเพลงกันกดเพลงกดอาไข่ปุ้งปุ้งปังกด
อืมอืม
beat อะนั่งทำกันแล้วก็นั่งคุยกันว่าเฮียเนี่ยมึงเราชอบพี่แจ็ค เอ้ยพี่แจ็คเจรัน
เจรันพี่ยักษ์เจรัน
พี่แจ็คเจรันต้องขอเอ่ยพี่ถึงพี่เขาเนี่ยแล้วก็พี่ก๊อฟฟักกิ้งอะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยคุยกันตั้งแต่สมัยอยู่เมืองนอกกันเลยนะแล้วเรานั่งกด
ใช่ ใช่ถูกต้อง
beat กันอะอันนี้เขาก็มีเครื่องเขาไปซื้อมาจากไอ eBay หรืออะไรที่ส่ง
ซื้อจาก eBay ใช่ส่งมาแล้วก็เอาไปขายขายทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ที่ตอนนั้นอะ แล้วเราก็เนี่ยพอกลับมาไทยแล้วแมนละบอออกมาผมก็ได้มีโอกาสบอกเฮีย นี่แม่งเพื่อนกูแม่งเหมือนแบบมาถึงฝั่ง ข้ามไปก้าวหนึ่งแล้วอ่ะมึงเหยียบฝั่งของมึงไปก้าวหนึ่งแล้วเพราะว่ามึงจะเป็นแรปเปอร์เนี่ยมึงอยากจะ feat กับใครวะไอ้เหี้ยอย่างน้อยคือมึงใครก็พูดได้ว่าโอ้ยก็เพราะมึงลูกหม่ำไงเขาถึง feat ด้วยไอ้เหี้ยมึงเห็นป่ะว่าเขา feat กับกี่คนแล้วพี่กอฟเขาช่วยทุกคนอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวหรอกว่าต้องเป็นลูกหม่ำหรือใครแล้วเขาช่วยกูแค่บอกว่ามึงสำเร็จในสิ่งที่กูเห็นแล้วในแบบข้างหนึ่งแล้วว่ามึงได้
อืม
feat กับพี่ก๊อฟใช่ไหม
อืม
คือแบบเขาก็เป็น ต้องบอกเลยว่าก็เป็นบุคลากรแรปเปอร์ของประเทศไทยของเราใช่ไหม
ใช่เป็นรุ่นใหญ่
อืม
รุ่นพี่เราเริ่มมาก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นแบบยังไงก็แบบ
ก็นั่นแหละก็
less
ที่ยินดีแล้วก็ที่ respect เขาเลยก็คือแบบว่ามี passion สูงรักครอบครัวที่สำคัญที่สุดคือรักพี่รักน้องรักครอบครัวแล้วก็รักแฟนด้วยน่ารักมากมีแฟนแล้วด้วย
ครับผม ครับผม
แล้วแต่งแล้วแต่งแล้วใช่ไหมแต่งแล้วขอเป็นยืนข้างเจ้าบ่าวเลยนะ
ใช่เดี๋ยวแต่งแล้ว ไม่ต้องห่วงนะจากกลางครับอย่าทำให้เพื่อนผมเสียใจครับเพราะเบียร์กับเหล้ามันเปลืองมันไม่ได้ให้เมาเลยผมขอมันหนักหนักนะ
อืม
หนักคนรอบข้าง
เอาวันนี้จบตัดจบพอแค่นี้เลยไม่ต้องแล้ว เพราะว่าแบบว่าได้เห็นมุมของ VKL แล้วจริงๆผมอยากให้คนมองว่าจริงเพื่อนคนนี้แม่งมันไม่ได้ห้าวหาญหรือว่าไม่ได้แบบว่าปากกล้าขาแข็งอะไรอย่างที่คนอื่นเขาเห็น จริงๆแล้วมันก็มีมุมของมันมัน feel ดี แต่แค่แบบว่ามีจุดยืนสูง
ใช่
ก็ฝากไปด้วยมีผลงานมีหนังมีอะไรฝากไปด้วยเลยเพื่อน
ครับก็อย่าลืมติดตามเพลงนะครับก็อาจจะมาช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเงินร่อๆแร่ๆแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ
อืม สนับสนุนเพื่อนผมด้วยตอนนี้เรา support กันเต็มที่เราโตไปด้วยกันเพื่อน
ครับผมไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวมานะครับเร็วๆนี้
ฝากด้วยครับมีหนังมีอะไรไหมมี
หนังเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าเผื่อเขาติดโควิดอีกแล้วแม่งล่อไปนานอีกครับผม
อืม อ๋อโอเคโอเคก็ฝากด้วยอ่ะฝากน้องอะไร
ฝากแฟนผมด้วยนะครับ
มีอะไรมีแบบว่าบอกเขาเรียกว่าอะไรคนนี้คือเราคนที่เราจะพร้อมที่จะเดินคู่กันไป
พร้อมที่จะเดินคู่กันไปนะครับแต่ตอนนี้งบยังไม่พร้อมนะ เพราะฉะนั้น
พ่อบอกไงบอกไม่เอาแล้วไม่ให้แต่งแบบพี่เอ็มเลยฮะ
ใช่ไหมแต่พี่เอ็มแต่งที่วัดก็ได้แล้วก็เอาข้าวอะไร
ข้าวหม้อแกงหม้อ
ใช่รู้สึกดีครับภูมิใจรู้สึกว่าพ่อ
เดี๋ยวแต่งพร้อมกับกูเลยก็ได้
ได้ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันนะครับที่วัดศาลาไหนเดี๋ยวเราว่ากันนะครับ
นะ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ VKL มากขอบคุณพี่แจ้งด้วยทิปเจ
ครับผม ครับ ครับ ครับครับ
พี่เจ
ครับระวังสำลักนะครับระวังสำลักนะครับ
วันนี้
อันไอพี่แจ้งไปทำผมมานะครับไม่ได้ปัด
แล้ววันนี้แบบยังไม่ถึงด้วยเติมมาน้อยด้วยเลยไม่
ใช่ครับผม
ค่อยพูด
เติมอะไรวะ
เพราะว่าน้ำมันนะครับ
เติมไหมนี่เติมชาคาโมไมล์โอเคครับฝากด้วยครับทุกคน
คอแห้งครับผม ครับผม
อย่าลืมฝากกดติดตามใครอยากให้ผมมาเจอ VKL อยากให้ไปทำกิจกรรมอะไรเดี๋ยวผมจะทำ ธีม intro เพลงช่องอยู่
ได้
กำลังคุยกันอยู่เดี๋ยวผมมาปรึกษาคุณ
ได้ได้
เดี๋ยวรอดูแล้วกันจะมีโปรเจกต์มีอะไรใหม่ๆก็ฝากด้วยเดี๋ยวมีช่อง VKL ขึ้นไปมีเพลงปล่อยเรื่อยๆ
ครับผม
VKL มาแล้วนะฮะ Run this year man let's go.